เอาใหม่เพราะเมื่อกี้น้องบอกแล้วน้องบอกใน X น้องเห็นหรือยังบอกว่า
โอเคโอเค
ให้พี่เก่งเธอเลิกงานเสร็จเธอก็คอมาสินี่เป็นไงคือตอนนี้ไม่รับสายที่หนึ่งละไม่เป็นไรลูกไปกันต่อ
ได้ไหม คนอย่างฉันมีค่า
แค่ไหนอุ้ย
เฮ้ย
รับแล้ว
ทำไมไม่รับโทรศัพท์
เออโดนเลย
ทำไมไม่รับอะไรรับได้ไง
อยู่ไหนครับ
อยู่ห้องครับ
โอ้นอน
เลิกแล้วเหรอ
นอนทั้งวันหน้าใสไหม
<laughs> อย่าแซวแรงลูก
ทำหน้ามา
เอาเหรอ
ใช่จ้ะ
เฮ้ยหล่อขึ้นนะเนี่ย
น่ารักน่ารักน่ารักหล่อเลยเหรอ เอาน้องไปตัดขนมานี่ใช่ไหม
เอาไปตัดขนมาเหรอ
ไปตัดผมมาด้วย
ผมสั้นไหมลูก แล้วผมยาวเดี๋ยวก็มัดใจใครไม่ได้อีก
ฮะ
คิดถึงจัง
คิดถึงใคร เบาๆนะลูก
คิดถึงพี่เหรอ
ใจเย็ นๆ
คิดถึงหมี
โอเค
โอเคเลย คนอย่างฉันมีค่าแค่ไหน
น้องนางฟังเพลงนี้มา3-4 รอบแล้วลูกน้องไม่รับสายอ่ะเออถ้าฉันหายไปอ่ะ
ถ้าฉันหายไป เธอเป็นฉันไร
แล้วเป็นไงมั่งอ่ะ
นาทีสุดท้ายละ
ก็ต้อง
ยังไปอีกเหรอยังต้องไปอีกเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วต้องมาเติมปุ่งไงลูกก็แม่บอกให้เติมปุ่งตั้งแต่เช้าแล้วน้องไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว จริงไม่รับโทรศัพท์
ก็มันหลับอ่ะใช่ เฮ้ยอะไรน่ะ
ทำรายการ
อะไรอ่ะ
ทำรายการลูก
ไม่ได้ทำอะไร
อยู่ไหนกันน่ะ
กำลังกลับครับออกมาได้สักแป๊บหนึ่งละ
เสร็จงานแล้วก็โทรหาเลย
ได้เสร็จงานก็โทรหาเลย
เราคิดถึงกันไหมเนี่ย
คิดถึง
เบา
คิดถึง หรือเปล่า
ๆเบาๆลูก
จริงหรือเปล่าไม่เห็นส่งมาบอกเลย
โอ้โหพี่รับโทรศัพท์หนูก่อน อิจฉาแน่นอนทั้งวันเลย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็มีวันมา
เมื่อไหร่ครับพักเมื่อไหร่ งอแงละ เขางอแงทั้งวันเลยพี่ปิงแม่เหนื่อยแล้วน้องรับช่วงต่อเลย
อันนี้จริงปะ
จริงทั้งวัน
ปิงไปทำอะไรมาทำไมหน้ามันใสขนาดเนี้ย ไปทำอะไรมา
ไม่เกี่ยวเว้ย
เขานอนค่ะ
เอาเหรอ
เขานอนนอนวันละ8 แก้วไงลูกที่แม่บอกน้องอ่ะ นอนละวันละ8 แก้วดื่มน้ำวันละ8 ชั่วโมงอ่ะ
หน้าใสมากเลยอะไหม
<laughs> ไหนอยากเห็นหน้าขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
ทำไมมันยังไม่เห็นผลโลกบ้าบอ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ดูดิหน้าใส
เออหน้าใสมากน้องนอนเยอะเหรอลูก
มากเลยอะ
ได้เติมปุ่งละ happy ละ
เออ
ทำไมอ่ะแล้วพรุ่งนี้ได้เติมไหมพรุ่งนี้ได้เติมปุ่งไหม
พรุ่งนี้จะได้เติมปุ่ม
เติมจ้าเติม อยากเติมแบบไหนอ่ะมีหลายวิธีนะ
จริงเหรอ ขอแบบ refill
ยา ยา
refill เลย
refill
เติมปุ่ง refill บุฟเฟ่เลย
โอ้ยแม่เหนื่อย เหนื่อยแล้วแล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรครับ
โอ้ยสั่งมาเยอะเลยวันเนี้ย
จริงเหรอแฟนเลยเหรอ
โอ้แฟนเลยเหรอ
ก็ตอนแรกอะอยากกินหมูกระทะนี่ทักไปถามว่าเสร็จกี่โมงอะ
โอ้น้องลองกินหมูกระทะไปไหมล่ะ
นึกว่าจะเลิกสัก2 ทุ่ม3 ทุ่ม
ทีแรกก็คิดแบบนั้นแหละ late ไปนู่น
ไม่เป็นไรลูกมันก็
จริงๆต้องเข้า4 ทุ่ม late ไป
ถ้าแบบอันนี้ก็นับวันใหม่ไงก็คือวันพรุ่งนี้ไงลูก
อยากกินหมูกระทะมากตอนเนี้ย
ฮาริสอันนี้เขาชวนหรือเปล่าครับ
ได้ไปกินไหม
ฮะ
ไปกินไหม
พรุ่งนี้คุณมีซ้อมเต้นนี่จะไปกินยังไงอะ
วันไหนก็ได้
มีวันที่เราเลิกเช้าๆไหมล่ะถ้ามีวันเลิกเช้าๆก็ไปได้
ไม่มีเลยอ่ะ
ก็ไปกินรอพี่เก่งไง
โอ้
เติมเต้นนานไหม
นานอยู่ลูก
เออ
โอ้ยคิดถึงอ่ะ
คิดถึงอะไร แม่ไม่ไหวแล้วแม่เหนื่อยจะฮอปละ
แม่ขับอะไรอ่ะ
แม่เหนื่อยแล้วปิง
เออแม่ก็ยังดูพลังเหลือล้นอยู่นะ
เหลือสิแม่ได้เติมปุ่งเติมเจ๋งแล้วแม่โอเคแล้ว
เออ แม่ happy จะตายวันเนี้ย
แม่ก็อยู่ในมุมของแม่ตรงนี้แหละนั่งเงาเงาอยู่คนเดียว
แม่เขาเติมจริงไงวันเนี้ย
โค
เติมเลย
เติมอะไรคะหนูตีกันทั้งวัน
แล้วเดินสายเป็นไงสรุปตอบคำถามได้ไหม
ตอบก็ตอบเผินๆนะผิวเผิน ไม่ได้เจาะลึกเขา ไม่ได้ถามอ่ะ
อันนี้คือทำท่าอะไรอ่ะเกาเท้าเกามืออะไรเนี่ย
แกเล็บ
โอ้ยทำดีๆลูก พรุ่งนี้พี่ปิงตัดเล็บเลยตัดเล็บให้ฮาริสเลย
ไปแล้วเดี๋ยวลงขอบคุณก่อน
อืม บอกว่าทำงานก่อน
ลงขอบคุณปู่เหรอไม่เป็นไรนะ
<laughs>
ลงขอบคุณที่ให้เติมพุงเหรอ
โอ้ย ฟินไม่ไหวละแม่เหนื่อยอะ
ไหนเติมปู่วันนี้มา
เติมปู
พูดดีๆลูก
เติมปู
แล้ววันนี้ไปกับใครพี่แจ็คกี้คนเดียวเหรอ
พี่แจ๊กกี้น้องนิว
ครบเลยครบทีมเลย
ปิงปอง นีนิวทั้งหมดเลย
อ๋อ ขำปะน่าจะขำเนาะ
ขำอะขำทั้งวันน่ะ คือไม่เหนื่อยเลยอะนั่งขำทั้งวันเลยจนรายการสุดท้ายก็ยังขำ
อยากดูดูว่าเราอีกสักรอบ
ฮาริสแสดงให้น้องดูสิลูก <laughs>
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเมื่อวานเกิดขึ้นไวมากทุกอย่าง
อืม น่ารักนะ แล้วลงอันนี้ก็แล้วเหรอ
ลงไปแล้วลงโพสต์แรกเลย
โอ้โพสต์แรกใช่สิแม่มันลงทีหลังดิ
ลงอะไรอ่ะ พรุ่งนี้กี่โมงแม่เช้าไหม
ตี 5ลูก
ตี 5
จริงปะเนี่ย
<laughs> ก็ต้องมาเติมปุ่งก่อนตี 5นี่คือเผื่อเวลาเติมปุ่งแล้ว2 ชั่วโมง
เผื่อเวลา
ใจหมด
เออแต่งหน้า8 โมงจะเติมปุ่งตี 5 2 ชั่วโมงไงลูก มันไม่พอนะน่ะ
โอ้ เติมอะไรกันนะ
อ้าว
โอ้ย
โอ้ย
เติม8 โมง
<laughs>
ไปละบ๊ายบายเดี๋ยวไปลงขอบคุณก่อน
บายบายคร
บ๊ายบายคร
ครั
ับ
บ
ับ
พี่ปุ่งบายบาย
เจอกันพรุ่งนี้
ครับ
ได้ยินเสียงแล้วโอเคไหม บายบายนะ
โอเคแล้วแม่
บ๊ายบาย
โอเคหนอ <laughs> โอเคกันหนอ <laughs> บายบายครับ
มาเล่นเกมอยู่เนี่ย
<laughs>
โทรไป